สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Revit Q and A ถามเลยไม่เคยเบื่อ โดยการใช้ split นะครับ ตัดไปที่ตัวกำแพง แล้วก็ลบกำแพงออกมา เห็นไหมวัสดุมันก็จะ wrap อยู่ดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามชมเพจ Revit Code Thailand นะครับ รวมไปถึงช่อง YouTube Channel Revit Code Thailand ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมอาจารย์ใหญ่นะครับ มาจะพูดถึง ก็วันนี้อาจารย์ใหญ่นะครับ ก็วันนี้ผมเองก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Tutorial นะครับของ Revit ในการ Finish นะครับ ตรงบริเวณที่เป็นความหนาของผนังทำอย่างไงเนาะคือเวลาเราเขียนงานเนี่ยโดยปกตินะครับ ที่เราเขียนกำแพงนะก็คือ wall นั่นเอง ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะ finish ให้หน้ากับหลังถูกไหมนะครับแต่บริเวณด้านข้างเนี่ยมันจะไม่ได้มีการ finish นะครับคราวนี้เราจะมีวิธีการยังไงในการ finish ตัวของกำแพง ให้มันไหลวิ่งไปบรรจบกับข้างหลังด้วยก็คือเอ่อ wrap โดยรอบเลยทั้ง surface และก็ความหนาด้านข้างด้วยนะครับเนาะวิธีการก็คือให้เราคลิกไปที่กำแพงนะครับ จากนั้นก็ไปที่ edit type นะครับ เลือก edit ที่ structure ไปเลือกที่หัวข้อ default wrapping นะครับ ให้เราปรับการ wrapping เป็น exterior exterior กับ interior ต่างกันยังไงอ่ะ exterior คือมันจะ wrap จากข้างนอกวิ่งเข้ามา แต่ถ้า interior เนี่ยมันก็คือจะเอาวัสดุที่อยู่ใน interior เนี่ย wrap เข้าไปนะครับ ก็คือว่าง่าย มันก็จะนับ material ของ interior side ตรงนี้เป็นหลักนั่นเอง ในกรณีนี้เดี๋ยวผมจะให้ wrap จาก exterior แล้วกันนะครับเนี่ยเรียบร้อย วิ่ง finish ครบเลย โอเคไหมครับเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าผมตัด โดยการใช้ split นะครับ ตัดไปที่ตัวกำแพง แล้วก็ลบกำแพงออกมา เห็นไหมวัสดุมันก็จะ wrap อยู่ดีนะครับอ่ะเราไปดู ทรี ดี เราไปดู ทรี ดี กัน อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะเพราะมันสีเดียวกัน เดี๋ยวผมจะทำอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนี่ยทำตัวนี้แล้วกัน สีมันชัดกว่านะครับ คลิกไปที่ตัวกำแพง edit type edit เข้าไปใน material นะครับ และก็ทำการเลือก default wrapping เป็น exterior อ่า wrap แล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ทรี ดี ครับ เห็นไหม Finishing มันก็จะทำการ wrap โดยรอบทั้งหมดเลยนะ ทั้งด้านหน้า Surface ที่เป็นความกว้างและก็ความหนาของกำแพงด้วยนะครับเนาะก็หวังว่า อี พี นี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังสนใจและศึกษาใน Revit อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผมวันนี้อาจารย์ใหญ่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารก่อนใคร ในช่อง Revit Code Thailand และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทาง FANPAGE Facebook Revit Code Thailand อย่าลืมนะครับ